สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ลีกล่าเจ้าโซโนราก็จะจบแล้วนะตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่มากนะครับ พี่ก็ห่างน่าจะได้อยู่แหละนะครับอันดับ100ห่างเยอะพอสมควร โอเคไปตีกันสัก3รอบแล้วกันก่อนจะจบลีกเนาะ เอาตัว เจ้ากีก้ายังไม่รีนะ เอา อพาโตก่อนเลยแล้วก็ นี่กับนี่เลยแล้วกันนะโอเค เราน่าจะใช้ตัวกินพืชแบบตัวคล้ายๆกันนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคมา เราแท้งได้นะดูจากเจ้าสามเขาเจน2แล้วอพาโตเราเลือดเยอะอยู่แล้วนะครับขอชาร์จก่อนเลย ของเขามี2แต้ม แล้ว ไม่ตี เราขอชาร์จต่อเนื่องไปนะครับ เขาป้องกัน2เขาตีมา2เราก็ยังไม่เป็นไรนะ ตีป่ะ จะตีหรือไม่ ตีไหม คิดนาน ตีไหมเนี่ย โอเคตีมา2นะ แต่อพาโตมันโจมตีไม่แรงอะดิ งั้นเราขอชาร์จ4โจมตี2ไป เข้า2แต้มได้ตอดหน่อย ต้องตีไม่แรงอะ ได้แต่แท้งเนาะ มี3แต้ม แล้ว ตี ไม่ตีอีกนะงั้นเราก็ขอชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า2ได้ตอดอีกหน่อยหนึ่งครึ่งหลอดแล้วนะ ตอนนี้เขา5แต้มแล้ว มาเลย5แต้ม จัดมาหน่อย5แต้ม โอ้ยังไม่ตีอีกอะ แล้วเราก็ชาร์จ4โจมตี4ไป เข้าแต้มเดียว อ่ะไม่เป็นไร อึดจังเลยตัวนี้อ่ะมี6แต้ม ก็น่าจะตีเรา6แหละ6ไหม ตีเรามา6นะครับแต้มหมด โอเคเราเป็นฝ่ายนอนก่อนเนาะ ลงมาก็จัดเลย2แต้ม ป้องกันก็3ชาร์จ3ไป2แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ไปปลายลีกแล้วตัวคู่ต่อสู้ก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเอาจริงๆเหมือนเขาไม่ค่อยตีมาแล้วอ่ะ มี4 4แล้ว ตีมาหมด4เข้าเรา1นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จัดเลย3แต้ม แล้วก็ชาร์จไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย มี4แต้ม แล้ว ตีไหม4มา ไม่ตีอ่ะ โอเคเราจัดเลยไป8แต้ม เข้า6นะ เจอท่าไม้ตายโดดจิกจิกจิก แล้วสะบัด ก้มลงมาดูนิดนึง โอเคครับนอนไปชนะไปนะครับรอบแรกของคลิปนี้ก่อนจะจบลีก ก็ได้แต้มเพิ่มมาอีกนิดนึง ก็จะกลายเป็น 1,325 คะแนนนะครับ อันดับ 84 โลเพสโอเครับของรางวัล ได้เหรียญเนาะ โอเคไปต่อ รอบนี้เดี๋ยวเราใช้ตัว เหมือนกันแล้วกันเอาเจ้า เอาคอยาวแล้วกันเนาะ แล้วก็ นี่ แล้วก็ นี่เลยโอเค คอยาวลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เป็นคอยาวไม่ได้คอยาวแบบตัวใหญ่เบิ่มเนาะเป็นคอยาวตัว ประมาณปานกลาง มา โอ้เซกโนตีแรงด้วยตัวนี้ งั้นเราขอ ป้องกันไว้ก่อน เขาตีแรงนะ จะตีมาไหม2แต้มนี้ ตีมา2นะครับ โอเค รอบนี้เราก็ขอป้องกันชาร์จ2แต้ม แล้ว ตีมา1นะรอบนี้โอเค เดี๋ยวเราจัดการเลยดีกว่า ตีไป3แต้มชาร์จไป โอเคเข้า2นอนอยู่แล้วเซกโนเลือดน้อย โอเคครับตัวที่2เจ้าแองกิโลเจน2นะ อันนี้เป็นตัว Legendary ระดับ3อีกระดับหนึ่งอะ ซอง JW 50,000อะ ตีมา3นะครับเราก็นอนไป โอเค เราก็ จัดเลย แล้วก็ชาร์จไป2แต้ม ไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายเจ้าโนโด มี4 4แล้ว ตีไหม จะตีไหมเนี่ย ตีมาหมด4นะครับ เราก็นอนโอเคครับ ตัวสุดท้ายของเราสบายสบาย มี7แต้ม เจอท่ากระทืบแผ่นดินสะเทือนไป7แต้ม ยืนก่อนแล้วก็ลงมากระทืบ เรียบร้อยครับ ชนะไปอีก1รอบนะครับเป็นรอบที่2ของคลิปนี้ ได้แต้มสะสมอีกนิดนึง 1,356 คะแนนนะครับอันดับไม่เลื่อนโอเครับของรางวัลได้ เยี่ยม DNA ม่วง 1,000 นะ โอเคต่อ รอบนี้ใช้กินพืชเอา ทีม นี้เลยแล้วกันเนาะ ชิงเต่านี่แล้วก็ โคเรโนเลยนะอ่ะโอเคมา รอบสุดท้ายของคลิปนี้และลีกนี้เลยนะ ลักษณะตัวที่พี่เลือกลงต่อสู้ก็จะเป็น คล้ายๆสายพันธุ์จะใกล้เคียงกันนะ โอเคของเขามี3เขา ของเขาก็เป็นเขาๆหมดเลยเนาะ เราชาร์จก่อนเลย ของเขา2แต้ม2แล้ว ไม่ตีนะ งั้นเราก็ชาร์จต่อเนื่องเลย เขาป้องกัน1เอาไปชาร์จ1กลายเป็น3แต้ม แล้ว ตีมาหมด3เราก็นอนอ้าวยังไม่นอนนะโอเค อย่างนี้ก็สบายเลยใส่ แล้วก็ชาร์จไป4แต้มไป นอนซะเรียบร้อย เขามี3ก็น่าจะตี3แหละแล้วเราก็นอน แล้วฟูกุยก็ลงมาจัดการ3แต้ม ตีมาหมด3โอเคชิงเต่าเรานอนไปก่อน ฟูกุย ลงมา ก็ จัดเลย แล้วก็ชาร์จไป2แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย มี4ตีไหมถ้าไม่ตีก็โดนนะ ยังไงยังไง ตีมา3นะครับมีกั๊กไว้1อีก โอเค โคเรโน ลงมา จัดการท่าไม้ตาย8แต้มครับเจ้าดาโกเซราทอปทำกับเพื่อนเราได้ไม่ป้องกันด้วยเรียบร้อยสะบัดหางไปนอนซะ โอเคครับก็ชนะไปอย่างต่อเนื่องนะครับ3รอบของคลิปนี้เหมือนเดิม คะแนนก็จะเพิ่มกลายเป็น 1,386 คะแนน อันดับไม่เลื่อน โอเค รับของรางวัล รับ ได้เหรียญนะ โอเค รับภารกิจรายวันได้2อัน โอเคครับ โอเค ตอนนี้หลีกล่าเจ้า SONORASAURUS ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ พี่ได้แน่นอนเนาะ โอเค เดี๋ยวใกล้ๆจะจบลีกมาเจอกันอีกทีครับ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณนาทีครึ่งนะ พี่ก็อยู่อันดับ 84 ไม่ล่วงแน่นอน ภายในนาทีครึ่งไม่น่าจะทำให้พี่ตกลงไปโล่เพชรโล่ทองได้เนาะ อันดับห่างพอสมควร ส่วนอันดับหนึ่งก็ โอเค 2,400 อ่ะ เราได้แน่นอน อยู่ในแรงเพชร ก็จะได้เจ้าโซโนลา ไปดูของรางวัลกันดีกว่า อย่างแรกเลยเป็นแบบ fix นะ 2,500 ดินเอม่วง 500 เงินเขียว แล้วก็อาหาร 200,000 กว่าๆนะครับ แล้วก็เจ้า SONORASAURUS นะครับไดโนเสาร์คอยาวตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเนาะ จะคล้ายๆกับเจ้าบาคิโออะนะครับ ลักษณะแอนิเมชันคล้ายๆกัน ตัวนี้พี่เคยทำคลิป level max ไปแล้วนะ โอเค ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆคนที่ได้ด้วยนะครับ ใครมีตัวเยอะกินพืชเยอะเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้เปรียบ อย่างของพี่เนี่ยตัวกินพืชค่อนข้างจะเยอะเลยนะ มีหลายสายพันธุ์ด้วย ก็พยายามจะปั้นให้ level max ทุกๆตัวนะครับ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆคนที่ไม่ได้นะ ปั้นตัวให้เยอะๆเข้าไว้ แล้วเดี๋ยวตีลีกมันก็จะง่ายเองนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับได้แล้วแน่นอนไปเดี๋ยวไปเปิดซองกันเลย ก็ได้ของรางวัลตามที่ไปดูมาเมื่อสักครู่เลยนะครับ แล้วก็เจ้า SONORASAURUS มาอีกตัวนะครับ โอเค ตัว Legendary ระดับ 2 แต้ม JW 1,300 นะ โอเค ปลดล็อกอีกหนึ่งครั้งนะ เคยทำคลิป level max แล้วก็ปลดล็อกเขาไปแล้วเนาะ โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ดูแล้วก็เป็นสายแท้งนะ เลือดค่อนข้างจะเยอะพลังโจมตี พอประมาณไม่ถึงกับต่ำมากแล้วก็ไม่ถึงกับสูงมากนะครับ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย หลีกล่าเจ้า SONORASAURUS นะครับ ใช้ตัวกินพืชล้วนๆในการลงล่าเขานะ พี่ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ